คงเหนื่อยยากแสนอดอยาก ไม่เหมือนก่อนต้องเทสัง และซุกซ่อนจากนครเมื่อถึงคราว ทั้งเจ้าพ่อ ก็ไม่แล เสด็จแม่ ก็แสนเศร้า อยู่อย่างไร ก็อายเขา คนปากยาวน้องไม่ นิยมอันหญิงไว้ เออ เออ เมื่อชายจากเห็นนมา มาขับนม ถือไปทั่ว หัวก็งม ต้องทุกข์ ระทมมีแต่ขาดทุน อุ้มลูกน้อย เออเออ เออแสนนาน ต้องได้ญาติ องค์พระคุณ โตมัตสี ไม่มีบุญ กลับเข้ามา นู ถึงเอ่ยดา เมื่อยามเราดี ก็แสบเย้าทน เพราะบุญสอง ที่เคยสร้างมาแล้วแล หมดทางสิ้นแล้วทุกอย่าง โมทนา มาเสียงเออเออ
โอ้ นี่มัทรีเธอ น้อยเนื้อต่ำใจที่จะต้อง เดินทางไปกับพระสวามีแต่ยังไงก็ต้องตัดใจ ไปไม่อยากจะอยู่เป็นขี้ปากของชาวบ้าน เมื่อเดินทางไปถึงเมืองเกตราช ก็พระเจ้าเมืองเกตราชก็ถวายความต้อนรับ เลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดี แล้วก็เชื้อเชิญให้ครองบ้านครองเมืองจะแบ่ง เขตเมืองให้ปกครองสักเขต พระเจ้าเวสสันดรนั้นตรัสปฏิเสธว่าโอ้ไม่ได้หรอก บ้านเมืองเรามีพรมแดนติดกัน ถ้าเกิดฝั่งโน้นรู้ว่าเรามาหลบอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะตามมาราวี ตามมาหาเรื่องหาราวก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับพระองค์เปล่าๆ เอาเถอะขอพักที่เมืองเกตราชสักหนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็จะเดินทางแล้ว เมื่อพักหนึ่งคืนเสร็จแล้ว รุ่งเช้าก็เลี้ยงพระกยาหารส่งพระเจ้าเมืองเกตราช ก็ได้ส่งองค์เวสสันดรมัทรีกัณหากชาลีไปถึงประตูป่าหิมพานต์ จึงแต่งตั้งพราหมณ์เจตบุตรให้ดูแลประตูป่าป้องกันให้พวกขอทานนั้นเข้าไปรบกวนองค์เวสสันดร เมื่อพระเมื่อพระเจ้าเมืองเกตราชกลับสู่เวียงวังเรียบร้อยแล้ว องค์เวสสันดรกัณหากชาลีมัทรีจะต้องเดินดงนี่ พระคุณท่านพระปรวาธิพระอนุปรวาธิอาจารย์ การเดินดงนี่ถ้าเดินแบบแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะจะถึงเป้าหมายช้า
ครับ
มีเดินแบบทำนิทำนองไหม
ครับ ต้องเดินเป็นทำนองทำนองพระอาจารย์
โอ้ มันจะได้ประหยัดเวลาเนาะ
ครับ
อ่านิมนต์เดินนิมนต์เดินตอนนี้โยมกำลังเดินอยู่
จะกล่าวถึงองค์สิงห์กษัตราออกจากปาราเอาเดิน ดง เออ เออ พระเวสสันดรสุริยังวงเท้าเถิมอง พระชาลีชมนางมหิสีแม่กัน ละยา แก้วกันหา กุมารีว่าตามเสด็จเนิน พระสามีเดินดอรดี มาได้ใคร ที่พากร ก่อน ว่าเย็นเย็นเย็นกันละเย็นเย็นเย็นระยะ ลมไรไร จะนี้น้ น้อยน้ำมันก็ห้อยกิ่งไม้ร้องรังที่ไร อยู่ บนยอดยางบางหวนพระไทยเอาให้ ระฆังคิดถึงสุดางที่เคยเรียงก่อนเอ่ยแจวแจว แววเสียง สนอสำเนียง ชะนีวอนเรียกผัวโอยโอยสะโอยอ่อนเขาเร่ร่อนนะว่ารำที่ไร ร้องเรียกผัวโอย ว่าผัวโอยทำไม ไม่โหย ให้เมียชื่นใจ ว่าเหล่าลิงคลางเอาบ้างอึงลมลำบ้างก็ลอยกลิ้งกลมตามลมนังพระพาย ตาโก นังนังนัง เกเก เก เออ เออ เอยตั้งเกียกหน้าตั้งกาย แล้วห่องหายไรลอยเหมือนเรา ทั้งสี่นะมาเดินไกล ไม่เห็นและจะมีใคร ก็จะมาติดตามต้อย เป็นเวลามาซ้ำแต่ก็นับเป็นกรรม มาปล่อยสัตว์ ให้เลื่อนลอยออกจากภาราม เจ้ากันนาเอ้ยนี่พอเห็น ว่านอนก็นี่มันอุ้ม ลูกอ่อนนางแอบอุราเปรียบเหมือนบิดอน และมารดาอุ้มแก้วกันนางนา กุมารีเมื่อแรกเราอยู่ นี่บุรีรัตน์นี่เคยเป็นเอก พนาลีนอกเคยได้ปลอบประโลม แม่ชมสี แล้วชวนพี่ให้ชมบางนูน นกนางนวลก็นี่มันชวนนางนอนนูนดูว่าวอนนะบินตามหลัง ดูว่าวอน นางอ่อนใจ จังก็นี่มันส่งเสียงดัง ดูว่าเย็นนกในวังมันพูดภาษา คนได้แต่เจ้าคุณพ้องไพร เจ้าพูดไม่เป็นละคิดที่ขึ้นมา น้ำตา กระเด็นอีกเมื่อไรก็จะได้เห็น ว่าคุณท้องเรา ที่ตาก่อนนั้น ก็อ่อนหักนะว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็น ระยะ ลงไรไร สี่ กษัตรา นะก็กล้าไกลเข้าสู่ท้องไพร พนา ดอน นะ
องค์เวสสันดรมัตสีกนากชาลีเดินทางไปถึงเขาคีรีวงกต เทวดาก็บันดาลให้อาสมบทปรากฏเป็นสองหลัง มีข้อความติดประกาศว่าเชิญเถอะเชิญเถอะใครต้องการที่จะเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมก็อยู่ที่บรรณศาลาสองหลังนี้ได้เลย องค์เวสสันดรขึ้นไปยังบรรณศาลาเห็นชุดตาฤาษีอยู่สี่ชุดจึงตรัสให้มัตสีกนากชาลีขึ้นไปยังดังบนสมบทแล้วก็อธิษฐานเพศของการเป็นนักบวช แล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าเราจะต้องบำเพ็ญพรตเรียกว่าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมแต่เราจะอยู่ร่วมกันที่บรรณศาลาหลังเดียวไม่ได้ เกรงว่าศีลจะด่างพร้อยมัตสีกับโลกอยู่อีกหลังหนึ่งที่จะอยู่ผู้เดียวเพื่อปฏิบัติธรรม และนับจากนี้ไปเราจะไม่ไปมาหาสู่กันเวลาพลบค่ำมีเรื่องราวอะไรก็รอให้มันสว่าง จะไม่ถูกเนื้อต้องตัวกัน ตลอดทั้งมัตสี มีหน้าที่ไปเก็บผลไม้รากไม้ เลี้ยงดูพี่และก็เลี้ยงดูลูกมัตสีทำได้ไหมมัตสีก็กราบบังคมบังคมทูลว่าได้เพคะเสด็จพี่แล้วก็อยู่ปฏิบัติธรรมมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นอันว่าการที่สี่การบรรณประเวศก็จบลงแค่นี้โยมสา